สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม One Night at Flumpty's 3 นะครับ คือเกมสยองขวัญนั่นเอง แต่วันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งผมโดน jump scare ไปหลายรอบมาก เพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้วิธีการจัดการนะครับ นี่คือปุ่มปรับเสียงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ที่แล้ว คลิป One Night at Flumpty's 3 คลิปที่แล้วยังไม่ได้ดูก็ ถ้าจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า มันมีปุ่มปรับเสียงตรงนี้นะครับ นี่หมายถึงคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ โอเค
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all
อย่างแรกเราต้องดูกล้องวงจรปิดเป็นอย่างแรกเลยนะครับ
But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play.
Let's play Let's play ด้วย แต่ฉันจะไปดีไหมนะ ตัวตลกเตรียมมาเลย เดี๋ยว อันนี้ก่อน เอาขึ้นมาก่อน เป็นห่วงอุณหภูมิมาก ตอนนี้ มายังเดี๋ยว เฮ้ย อยู่ตรงนี้ โอ้กล้องวงจรปิด เฮ้ยหวัดดีกล้องวงจรปิด ลิฟต์อะไรเนี่ย เดอะโอ ลิฟต์ ตกอะไรเนี่ย คือ โอ้ อุ้ย ตกใจ ตกใจ ตกใจมันมีปรึบมาแบบนี้ ก็คือตัวนี้มันเดิน ไปยัง เดี๋ยวตัวสั่น ตัวสั่น ฟืบ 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 อ่ะ ไง ไปยัง กำลังเดินมา กำลังเดินมา เดี๋ยว หายไปแล้ว นี่ถ่ายรูปไว้ เก็บ ไว้ บันทึกไว้ อ่ะ กลับไปที่เดิมแล้ว นี่ตัว อ๋อนี่กำลังไป กำลังไป อ้าว อยู่ห้องเนี้ย อ๋อ คือเดินมาจากทางนี้ อ่ะ มาแล้วก็มาห้องนี้ ตัวนี้ เอาขึ้นไปก่อน เอาขึ้นไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ไป กำลังมา ห้ามถ่ายรูปตัวตลก โครงกระดูกสีแดงกำลังยืนรออยู่เลย โอเค ตัวนี้กำลังมาอีกแล้ว ตัวตลกก็ยิ้มแฉ่งอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวอ๋อยังไม่มีเปลืองมาก ผมอะ เปลืองมาก ยังไม่รู้ไงเมื่อกี้เห็นเหมือนมีตัวอะไรเดินมาอยู่ Stay away ปึ๊บเดี๋ยว stay away นี่ไง stay away ถ้าหันไปนี่คือโดน jump scare แง่ นี่ไงมารอเลย ก็ว่าอยู่ ไปยังไปแล้ว ต้องคอยมาดูตรงนี้ด้วยเนี่ย กำลังมายังตรงนี้ กำลังมา ฟืบฟืบ สรุปกำลังมา กำลังมาเหมือนกัน เข้าท่อแหละตัวนี้เข้าท่อ กำลังมา ไปยัง เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยว อุ้ย ลืมเรื่องเจ้าตัวโครงกระดูกสีแดงไปเลย ลืมเรื่องนี้ไปเลย ดูแล้วเนี่ยต้องระวังตัวนี้ เล่นให้ถึง6 โมงเช้าในเกม
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time,
คือเอาปิด เดี๋ยวแล้วก็ปิดไปเลยก็ได้นะ จริงอ่ะ อ่ะ โอเคตอนนี้ เฮ้ย ฉันมีผีแล้วฉันต้องไปหา เจ้าตัวนั้นแล้ว เจ้าพนักงานสวัสดีครับ เดินมาเลยนะ เดินมาเลยอันนี้มายัง <laughs> ปกติว่าต้องมาแล้วอะ โอ้โหอุณหภูมิ ต้องคอยดูอุณหภูมินั่น ยังอยู่ตรงนี้อยู่ มาสองตัวพร้อมกันนี่คือแบบ ห่วงเรื่องอุณหภูมิมากเลย แต่ก็ห่วงเรื่องเจ้าโครงกระดูกสีแดงแล้วกัน อันนี้ ตลก นี้อ่ะ ถือแก้ววันนี้มาด้วยเนอะ น้ำแดงเหรอ น้ำแดง ถือน้ำแดงมาด้วย มายืนรออีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เฮ้ย ตลกลงมา ห้ามถ่ายรูปตัวตลก เอาไปแล้ว มายัง โอเค โอเค ตัวตลกกำลังมาอยู่ กลับไปยังกลับแล้ว เฮ้ย หวัดดีเพื่อนไฮไฮ ไฮไฮเพื่อน อันนี้ตีหนึ่งละ โอ้โห เดี๋ยวก็ stay away ไม่ เอา กำลังจะมาละ ปึ๊บ ดีไป stay away stay away แล้ว ตลกกำลังเข้ามาอยู่ ไปยัง ไปละ มี stay away อยู่ เตือน เขาเตือน อ่ะ กำลังมา stay away ยัง อ่ะ ไม่มี stay away แล้ว ปึ๊บ มา เอามากำลังมา โอ้โอ้ ว้าว ก็ stay away stay away ไม่กลัวเรื่อง ก็กลัวเรื่อง stay away อีกนะเนี่ย เดี๋ยวฝั่งนั้นฝั่งนั้น มาแล้วมาแล้ว ตรงเนี้ย เห็นไหม โอเค ตอนตลกกำลังมาใช่ไหมอ๋อ โห stay away อีกแล้ว stay away อีกแล้ว กำลังมาสองตัวเลยหาย stay away ยัง โอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้ว stay away เดี๋ยวนะ ตรงนี้ อ่ะ โอเคกำลังคานไป เชี่ยวชาญมากแต่ต้องกดรัวๆกดรัวๆกดแบบรัวๆเลย ปึ๊บ กำลังคลานมาแล้ว เฮ้ย มาตั้งแต่ตอนไหน มาตอนไหนอ่ะ อันนี้เลย Stay away ไหม ก็ stay away แล้ว เฮ้ย ปึ๊บ stay away แล้ว ไม่ อุณหภูมิ ไม่ อุณหภูมิ โอเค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 ไปไปไป หนาวมาก stay away มาก เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่เต็มหลอด ต้องเต็มหลอดต้องเต็มหลอด ปึ๊บ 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 วิแล้ว กระคานเข้าไป โอเคโอเคโอเคตอนนี้อยู่ได้อยู่ได้ อยู่รอดได้ ต้องเอาชีวิตรอด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ stay away แล้ว เฮ้อ อะ ลืมไปห้ามถ่ายรูปตัวตลก <sighs> คนนึกว่าเจ้าตัวสี่เหลี่ยมมา นึกว่าตัวสี่เหลี่ยมมาเมื่อกี้กำลังแบบเร่งรีบอยู่ อ่ะเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย